สวัสดีจ้ายามเช้าเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝน ว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ไสแหน่ของภาคอีสานของเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับเรดาร์ล่าสุดกลุ่มฝนอ่อนและกลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเสลภูมิเชียงขวัญทวัดบุรีจตุรพักษ์พิมานเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวาปีปทุมนาดูนจังหวัดมหาสารคามท่าตูมรัตนบุรีโนนนารายสนมเขาศรีนรินทร์สำโรงทาบศรีขอรภูมิศรีนรงค์สังขะจังหวัดสุรินทร์เมืองศรีสะเกษพายุไพรบึงขุนหาญภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษสปปลาวและกับประเทศกัมพูชา ถัดมามาเช็คในส่วนกลุ่มฝนหนักค่ะกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครพนมปาปากวังยางจังหวัดนครพนม นาแกจังหวัดนครพนม โคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร บัวเชดจังหวัดสุรินทร์ ราศีสไลยอุทุมพรพิสัย วังหิน ห้วยทับทัน ปางกู ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนหามีเรดาร์ออกมากี่อัปเดตให้ฟังเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย